สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokporn Kaennakham วันนี้จะมาพูดในเรื่องการที่ได้ไปปฏิบัติงานที่ที่ทำการไปรษณีย์กระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ สภาพแวดล้อมของหน่วยงานที่ทำการไปรษณีย์กระทุ่มแบน ตั้งอยู่ที่ถนนเศรษฐกิจ 1 ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร แบ่งอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบออกเป็น 3 แผนกใหญ่ ๆ คือ 1. แผนกการตลาดและการขาย 2. แผนกให้บริการและปฏิบัติการ 3. แผนกนำจ่ายค่ะ วิสัยทัศน์ของไปรษณีย์ไทย เป็นกลุ่มผู้ให้บริการไปรษณีย์และโลจิสติกส์ครบวงจรอย่างยั่งยืนด้วยมาตรฐานสากลค่ะ วัฒนธรรมองค์กร ด้านการแต่งกายนะคะ วันจันทร์และวันพฤหัสบดี แต่งกายด้วยชุดแบรนด์ไปรษณีย์ไทย วันทำงานวันอื่นๆ แต่งกายด้วยชุดสุภาพ เครื่องแต่งกายสะอาดเรียบร้อย รีดเรียบ สวมรองเท้าหุ้มส้นสีสุภาพ สวมรองเท้าสีดำหุ้มส้นสำหรับใส่กับชุดแบรนด์ไปรษณีย์ไทยค่ะ และทุกๆเช้าทุกคนยิ้มไหว้ทักทายผู้อาวุโสกว่าเสมอ มีการทำงานเป็นทีมและเคารพเสียงส่วนมากเป็นหลักค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คืองานพิมพ์เอกสารโดยใช้โปรแกรม Excel งานคำนวณรายงานประจำวันของเจ้าหน้าที่นำจ่ายประจำแต่ละเดือน งานถ่ายเอกสาร งานคัดแยกพัสดุ และงานรับฝากพัสดุเข้าสู่ระบบรับฝากค่ะ เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน จากที่ได้ไปเรียนรู้ปฏิบัติการในหน่วยงาน มีการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในการทำงาน เกี่ยวกับการคำนวณรายงานประจำวันของเจ้าหน้าที่นำจ่าย โดยนำมาปรับใช้จากการที่ได้เรียนมาค่ะ
บริษัทน้ำตาลธรรมกา จำกัด ผม นายชาคริต อ่อนนิ่ม รหัสนักศึกษา 624701034 หมู่เรียน62/64 สภาพแวดล้อมที่ตั้งของบริษัทนะครับ 14/1 หมู่ที่ 10 นะครับ ถนนแสงสุโต ตำบลธรรมกา อำเภอธรรมกา จังหวัดกาญจนบุรี งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ 1. การกรอกผล ATK 2. แยกใบสลิปเงินเดือน 3. ทำพอยต์แผนผัง 4. สแกนเอกสารนะครับ เปรียบเทียบกับหลักการแนวคิดกับสิ่งที่เรียนมานะครับ การวิเคราะห์งาน การตรงต่อเวลาในการทำงานนะครับ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การวางแผนในการทำงานครับ แล้วก็ปัญหานะครับ 1นะครับ การสื่อสารยังไม่ค่อยดีนะครับ เป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับ 2. การใช้คอมพิวเตอร์ยังไม่ค่อยคล่องครับ 3. ไม่ทราบภาระงานของตนเอง ทางการแก้ปัญหานะครับ ก็คือ 1ครับ ต้องกล้าแสดงออก สงสัยตรงไหนให้ถาม 2. ฝึกใช้คอมบ่อยๆ 3. สอบถามภาระงานจากพี่เลี้ยง
Share Experience Project บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเท็ม จำกัด สาขาบางเลน โดยนางสาวมาริษา เอี่ยมสำอางค์ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด ให้บริการลูกค้าด้วยความเต็มใจและพูดจาสุภาพ การแต่งกายพนักงานทุกคนต้องใส่เสื้อยูนิฟอร์มของโลตัส โดยเป็นเสื้อสีเขียวและใส่กางเกงผ้าสีดำ รองเท้าผ้าใบ บุคลากรในหน่วยงานทำงานกันเป็นทีม งานจึงเกิดความสำเร็จและผ่านไปด้วยดี ภาระงานที่ได้รับ ออกใบกำกับภาษี ประชาสัมพันธ์ เติมของที่เคาน์เตอร์ เชิญชวนลูกค้าโหลดแอปมายโลตัส จัดของตามออเดอร์และนำส่งลูกค้า ปัญหาและอุปสรรค การไม่เข้าใจในการทำงานของหน้างาน จึงทำให้เกิดการผิดพลาด เวลาการพูดประชาสัมพันธ์เกิดความตื่นเต้น และทำให้เราพูดผิด ในการทำงานของแต่ละฝ่ายมีหน้าที่และความรับผิดชอบต่างกัน จึงเกิดปัญหาทำให้มีข้อผิดพลาดในการทำงาน ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบการทำงานของแต่ละฝ่ายในบริษัท การประสานงานของแต่ละฝ่าย การปฏิบัติงานของแต่ละฝ่ายว่ามีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันอย่างไร
บริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮง ผมนายนวิน ฉิมคล้าย รหัสนักศึกษา 624701154 หมู่เรียน 62/64 สภาพแวดล้อมนะครับ ที่ตั้ง 19 หมู่ที่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลยายชา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม รหัสไปรษณีย์ 73110 งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ผมได้ทำงานในฝ่ายทรัพยากรมนุษย์นะครับ ก็จะมีหน้าที่ดังนี้ 1. ตรวจ ATK ให้พนักงาน 2. สัมภาษณ์งาน 3. ถ่ายเอกสาร 4. คัดแยกจดหมาย พัสดุเป็นหมวดหมู่ 5. ย่อยเอกสาร 6. ขายชุดพนักงานนะครับ เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมา 1. การตรงต่อเวลา 2. การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ปัญหาก็จะมีนะครับ 1. การสัมภาษณ์งานยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ เรียงเอกสารยังไม่ค่อยถูก 2. การถ่ายเอกสารนะครับ กดเครื่องถ่ายเอกสารผิดปุ่มนะครับทำให้เอกสารออกมาไม่ครบหรือมากเกินไปนะครับ แนวทางแก้ไขปัญหา 1. สอบถามพี่เลี้ยงนะครับ ว่าเรียงเอกสารยังไงนะครับ ให้พี่เลี้ยงสอน 2. นะครับ ในการถ่ายเอกสารนะครับ ให้พี่เลี้ยงช่วยสอนงานก่อนนะครับ แล้วก็นำไปทำตาม